โรงเรียนอนุบาลศรีเมืองใหม่ ตั้งอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหก หมู่ที่ สอง ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต สาม บริหารงานโดย นายเกรียงไกร อุทิเวช ผู้อำนวยการโรงเรียน นางราวีวันหลงชิน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าที่ร้อยตรีพงศธรรัตนาดารา ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน
กระผม นายเกรียงไกรอุทิเวช ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสิงห์ใหม่ โรงเรียนคุณภาพชุมชน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม ขอนำท่านไปชมผลการดำเนินงานของโรงเรียนที่ผ่านมาดังต่อไปนี้
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เป็น best practice มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดนตรีสากล ให้นักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ สาม สอง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดนตรีและนาฏศิลป์ โดยโรงเรียนมีวงดนตรีพื้นเมือง เพชรศรีเมือง ให้นักเรียนได้ฝึกประสบการณ์ทั้งในโรงเรียนและชุมชน สาม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Unplug เรียน coding โดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นพื้นฐานก่อนเรียนโปรแกรม coding ในคอมพิวเตอร์ และ สี่ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนว่ายน้ำ ห้า โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามโครงการจ้างครูชาวต่างชาติ วงเล็บเป็นคนไทย หก โรงเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต คะแนนสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ปัจจุบันโรงเรียนกำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนในโครงการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน สาม รายการ ดังนี้ หนึ่ง การก่อสร้างส้วมชาย หกที่ทับสี่เก้า ดำเนินการเรียบร้อย อยู่ในช่วงดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ สอง การก่อสร้างอาคารเรียนอนุบาล ขนาด สาม ห้องเรียน ดำเนินการถึงงวดงานที่ สี่ สาม การก่อสร้างอาคารเรียน หนึ่งศูนย์แปด ลทับห้าเก้า ก ดำเนินการถึงงวดงานที่ ห้า สิ่งที่โรงเรียนต้องการ หนึ่ง โรงอาหาร ขนาด ห้าร้อย ที่นั่ง สอง อาคารเรียน ต้องการต่อเติมห้องเรียนอีก แปด ห้อง บริเวณชั้นล่างของอาคารเรียน หนึ่งศูนย์แปด ลทับห้าเก้า ก ที่กำลังก่อสร้าง โรงเรียนอนุบาลศรีเมืองใหม่ ใส่ใจการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เกิดความเชื่อมั่นต่อชุมชน และผู้ปกครองต่อไป